ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จับตาการเมืองพลิกไพศาลปูดนะครับมตินะครับคว่ำนะครับปูดคว่ำมติจันทร์ส่องหล้านะครับจับตาการเมืองพลิกนะครับไพศาลเนี่ยปูดว่าจะมีการนะครับคว่ำมตินะครับจันทร์ส่องหล้าเขี่ยเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านอันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าต้องรอดูนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นไงเหตุการณ์จะเป็นไงและอะไรจะเป็นไงล่าสุดนี้ครับก็มีข่าวออกมาว่าแกนนำนะครับพรรครัฐบาลเดิมเนี่ยครับต่างๆนะครับที่โดนยุบออกไปตอนนี้นะครับไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วก็มีมติออกมาว่าให้คุณชัยเกษมซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับจะเป็นนายกคนต่อไปซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะเป็นนายกหุ่นกระบอกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆอย่าลืมนะครับคุณชัยเกษมมีเรื่องราวในอดีตที่ค้างคาอยู่อาจจะโดนเรื่องจริยธรรมอีกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอย่าลืมนะครับว่าวันนี้นะครับวันนี้ การดำเนินการทุกอย่างหรืออะไรทุกอย่างถ้าไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำเพื่อประชาชนไม่ได้อยู่จุดยืนของประเทศชาติไม่ได้อยู่จุดยืนของประชาชนย่อมนะครับ <coughs> ส่งผลอยู่แล้วนะครับเมื่อวันที่15 สิงหาคม 257 นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า จับตาการเมืองนะครับพลิกคว่ำมติจันทร์ส่องหล้าดันพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเป็นนายกโดยพรรคประชาชนงดออกเสียงนะครับการประชุมพรรคร่วมรัฐบาล เศรษฐาที่บ้านจันทร์ส่องหล้าคล้ายยามผีตากผ้าอ้อมวันนี้ ซึ่งมีข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเสนอดร.ชัยเกษมนิติสิรินะครับเป็นนายกโดยพรรคร่วมเดิมในตำแหน่งนะครับเดิมทุกประการจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีวันศุกร์นี้เวลา 10 นาฬิกานั้นนะครับข่าว ร่ามาเรือแจวนะครับระบุว่าอาจจะมีคนมือดีเสนอชื่อนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้ารวมไทยสร้างชาติเป็นนายกโดยนะครับผลัก นะครับพรรคเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้าน โดยกรณีนี้รัฐบาลใหม่จะประกอบไปด้วยพรรคภูมิไทย71เสียงพลังประชารัฐ40เสียงรวมไทยชาติสร้างชาติ36เสียงประชาธิปัตย์25เสียงชาติไทยพัฒนา10เสียงโดยพรรคประชาชนงดออกเสียงพรรคเพื่อไทยก็จะกลายเป็นฝ่ายค้านและทำให้การเมืองไทยหลุดออกจากวิกฤตที่ร้ายแรงได้ทันทีคำถามคือนะครับคำถามคือถ้าเป็นไปตามนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับเพราะภูมิไทยมี71เสียงรวมพรรคประชารัฐนะมี40เสียงก็เป็น111เสียงนะครับ รวมไทยสร้างชาติ ครับรวมไทยสร้างชาติก็เป็นอีกนะครับ300เป็น140เสียง140ทั้งหมดเนี่ยยังไม่ถึง200ทั้งหมดยังไม่ถึง200คำถามคือถ้าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลเพื่อไทยมี141เสียง นะครับพรรคเพื่อไทยมี141เสียง พรรคประชาชนอีก 141 เสียง280 เสียงเกินกึ่งหนึ่ง <coughs> ของสภา รัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นไปไม่ได้ครับ คอยดูกันว่ายามการเมืองไทยจะเป็นสามก๊กนี้ดิวเขาใหญ่กับยุทธการป่าเขากระโดงอย่างไหนจะเข้าเส้นชัยโดยพรรคประชาชนเป็นตัวแปรสำคัญพรรคประชาชนไม่มีทางเข้าไปรวมกับพลังประชารัฐไม่มีทางเข้าไปรวมกับรวมไทยสร้างชาติอยู่แล้วพรรคประชาชนก็เป็นฝ่ายค้านเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าแนวนี้ไม่เกิด เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้โอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยพรรคเพื่อไทยอย่างไรก็มีเสียงนะครับมากกว่าอยู่แล้วนะครับมากกว่าอยู่แล้ววันนี้พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยแหละครับอย่างไงพรรคใดพรรคหนึ่งก็ต้องเป็นแกนนำซึ่งแน่นอนครับพรรคประชาชนไม่มีทางไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอนนี่คือจุดยืนของพรรคประชาชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสที่จะเป็นไปได้ที่สุดก็คือชัยเกษมเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยได้ผลประโยชน์ลงตัวเหมือนเดิมวันนี้นะครับ การตั้งรัฐบาลครั้งนี้ไม่ได้ตั้งกันเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือประชาชนเป็นที่ตั้งแต่เอาผลประโยชน์ของพวกพ้องเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นออกมารูปแบบนี้อย่างแน่นอนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ